ศหน่อยนะครับ ฝากถึงผู้บริหาร ดี เอช แอล นะครับอ่า ดี เอช แอล ที่ผมไปมาวันนี้ไปมาสองที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า ดี เอช แอล สาขาทูปะเตมีนะครับ หรือว่าแยกลำลูกกาครับเลยมาหน่อยครับ อันที่สองนะครับ แล้วก็ผมไป ดี เอช แอล สาขาดอนเมืองนะครับ ก็จะ อยู่ในศูนย์ปอร์เช่นะครับ ทะลุเข้าไปมันก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ แต่แรกผมก็โทรหา call center นะครับที่อ่าแต่แรกผมไปที่ ดี เอช แอล สาขาทูปะเตมีก่อนนะครับ เขาบอกว่า อ่าที่นี่เขาไม่รับส่งไปต่างประเทศครับ ผมก็เลยโทรหา call center นะครับ อ่าคอหา call center อ่า call center บอกส่งได้ครับพี่ลูกเต๋าส่งได้ พอบอกว่าส่งได้ ผมก็ไปส่งครับ พอไปส่งจริง ๆ ครับ ไอ้สองคนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ บอกไม่ได้พี่ลูกเต๋ามันผิดกฎหมาย ผมก็ยังงงกับมันนะครับ บอกลูกเต๋าผิดกฎหมาย ไอ้ห่ามันลูกเต๋านะมันไม่ใช่ยาบ้า เออ บอกว่าผิดกฎหมายครับ ผมก็จะส่งไปต่างประเทศมันบอกไม่ได้ครับ บอกว่าส่งไม่ได้ครับ แต่ว่าตอนที่โอเปอเรเตอร์มานะครับ บอกว่าส่งได้ ไม่มีปัญหาเลยพี่ ผมจะบอกให้ครับอ่าลูกเต๋าอ่ะมันไม่ได้เป็นผิดสิ่งผิดกฎหมายนะครับ คุณอย่าไปคิดว่า เขาเอาไปเล่นการพนัน เออต้องบอกก่อนนะครับ ลูกเต๋าเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมาย มันไม่ได้ไปฆ่าคนตาย ผมจะบอกให้เนี่ย เนี่ยเออลูกเต๋ามันไม่ได้ผิดกฎหมาย มันไม่ได้ไปฆ่าคนตายเนี่ย ผมจะบอกให้ อ่า แล้วผมก็ ความทะลึ่งนะ ผมบอกให้นะครับ อ่า ไม่รับนะครับ ผมต้องเสียเวลานะครับ แต่แรกพวกมึงคุยกันก่อนไหมว่า เออ มันไปส่งส่งไม่ได้พี่ไม่เอา เออ คุยกันก่อนไหม ฝากถึงผู้บริหาร ดี เอส แอล นะ ถ้ามันใครอยู่แชร์ไปเลย ผมบอกให้ ฝากถึงผู้บริหาร ดี เอส แอล ลูกเต๋านี่มันไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ คุณจะบอกให้ ฝากบอกลูกน้องคุณด้วย ไพ่ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะ ไพ่อะผมจะบอกให้ ไพ่เนี่ย ขายในเซเว่นได้ด้วย ผมจะบอกให้ อ่า ผมจะบอกให้ ผมเสียเวลาเลยครับ ไปมาผมต้อง กลับมาส่งไปรษณีย์ไทยครับ อ่า ไปรษณีย์ไทยก็ยังดีครับ ลูกค้าบอกว่า อ่า ให้ส่งไปในประเทศก็ได้ครับ เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปของเขาเองครับ อ่า ผมก็เลยต้องเออมาส่งในประเทศนะครับ อ่า ขอขอขอบคุณนะครับ อ่า อ่า ที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับ อ่า ขอขอบคุณนะครับ อ่า เรื่องเรื่องครับ ตอนนี้ไปรษณีย์ไทยครับ บางประเทศเขาไม่เปิดครับ ที่จะส่งไปต่างประเทศนะครับ จะบอกให้ครับ วันนี้ก็เลยไปขนส่งเอกชนนะครับ ก็เลยไม่ไม่ค่อยปลื้มใจเท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นก็ทีนะครับ อ่า ไอ ไอในประเทศเล่นผมสักสามวันเลยครับ จะบอกเลยก็ได้ไออะไรนะแครี่อ่ะ เออ เล่นผมสามวันนะผมก็เลยปฏิญาณเลยว่าจะไม่ส่งแครี่เออตอนนั้นน่ะ เล่นผมสามวันบอกให้ เออส่งของให้ลูกค้าในประเทศด้วยครับ กดผมไปสามวันนะครับเออ แต่วันนี้ก็ไปแล้วครับ อ่า